กำลังคิดแคปชั่นพอดีเลยขอเสียงวัยรุ่น 1.9 หน่อยแอดมินของเราพิมพ์ให้เรียบร้อยแล้ว มานะครับผมนานๆจะมีเข้ามาคันหนึ่งนะครับต้องบอกว่าคันนี้สวยมากใหม่น้อยด้วยปีใหม่ด้วยนะครับผมของแถมผมจัดให้แบบเต็มๆ ตัวนี้นะครับเราอยู่กับ All New D-Max นะครับ 1.9 Blue Power นะครับผมตัวรถเป็นปี 2018 แท้ๆนะครับผม มาพร้อมกับล้อ RPF1 นะครับสีบอลนะครับพร้อมกับยางใหม่4เส้นด้วยนะครับผม ตัวนี้ยางเบิกใหม่เลยนะครับผมค้ำหลังให้เรียบร้อยนะครับสวยงามนะครับท่อปลายสแตนเลสนะครับผมเสียงนุ่มๆ เดี๋ยวเราจะมีใส่แม็กไลเนอร์ให้นะครับ ตัวรถเป็น Space Cab นะครับผม 1.9 สีขาวนะครับผม ไฟตัดหมอกเราใส่ให้เรียบร้อยนะครับผมกุญแจรีโมทครบ มาเดี๋ยวเรามารีวิวภายในรถกันนะครับ คันนี้ก็มีของซิ่งมาให้นิดๆหน่อยๆนะครับแต่รถไม่มีการดัดแปลงเครื่องยนต์หรือว่าแต่งใดๆทั้งสิ้นนะครับต้องบอกไว้ก่อน นี่นะครับผม เลขไมล์ 57,000 กิโลเท่านั้นนะครับผม พวงมาลัยเป็น ดาดี้นะครับผมนาดี้ตัวเป็นสีรุ้งอ่ะ ครับผม เป็นไทเท พวงมาลัยเป็นไทเทหัวเกียร์ก็เป็นไทเท นะครับผม ภายในเป็นสีดำนะครับ All New D-Max 1.9 เป็นภายในดำนะครับฟอนต์เครื่องเล่นนี้ตัวนี้ยังเป็นของเดิมของ Isuzu อยู่นะครับแต่ว่าสำหรับลูกค้าของ iCar นะครับเดี๋ยวผมจะแถมเป็นหน้าจอ2ดินให้นะครับพร้อมกับกล้องถอยในตัวเป็นจอ Android เลยเชื่อมต่อบลูทูธกับโทรศัพท์ได้ด้วยนะครับผม สวยๆนะครับผมถือว่ารถแบบมีทรงอ่ะสวยเลย นะครับผม แล้วก็ซอกเดิมตะเข็บเดิมทุกจุดนะครับผมรอยขันน็อตไม่มีนะครับผมเดิมๆเลย หัวน็อตทุกตัวเดิมหมดนะครับแล้วก็รอยแต้มสีจากโรงงานอยู่ครบหมดนะครับ สวัสดีทั้ง5คนดูนะครับผม วันนี้เรามาอยู่กับวัยรุ่น 1.9 นะครับผม สวยๆเลยนะครับผมห้องเครื่องเดิมๆนะครับผมโทโบเดิม mark เดิมทุกจุดนะครับผม ไม่มีการดัดแปลงหรือว่าตัดต่อสายไฟใดๆทั้งสิ้นนะครับผม เครื่องยนต์เป็น 1.9 Blue Power นะครับผมเส้นเดิมฝาโปร่งเดิมนะครับแผ่นกรองความร้อนเดิมมีสติกเกอร์อยู่ครบหมดนะครับเพจนะครับพลาสติกตรงที่ บนอยู่บนหน้าเพจยังอยู่เหมือนเดิมเลยนะครับแล้วก็รอย mark สีอยู่ครบหมด แบตเปลี่ยนใหม่เรียบร้อย คันนี้นะครับผมเดี๋ยวให้น้องแอดมินสรุปเรามีแอดมินป่ะเนี่ย เดี๋ยวฟังพี่แล้วก็ปักหมุดตามพี่ด้วยนะครับ โอเคนะครับผม ราคานะครับผม 419,000 บาทนะครับผม เดี๋ยวพิมพ์ตามพี่บอกเลยนะครับเดี๋ยวพี่คำนวณค่างวดให้ 419,000 บาทนะครับเดี๋ยวขออนุญาตคำนวณค่างวดให้แป๊บหนึ่ง ค่างวดเพียง 6,900 กว่าบาทเท่านั้นนะครับคันนี้ย้ำนะครับฟังไม่ผิดนะครับ 6,900 กว่าบาทได้ขับ All New D-Max 1.9 Blue Power นะครับผมราคา 419,000 บาทรับทันทีนะครับฟรีประกันภัยชั้น1นะครับผมไฟตัดหมอกเราจัดมาให้แล้วนะครับแล้วก็หน้าจอ Android ด้วยนะครับยางใหม่4เส้น ถือว่าคุ้มสุดๆเลยนะครับผม ฝากน้องแอดมินลองปักหมุดให้ลูกค้าหน่อยนะครับผม 6,900 กว่าบาทนะครับผม ค่างวดนะครับราคารถ 419,000 บาท เดี๋ยวขอพิมพ์เป็นบรรทัดเดียวกันนะครับ เดี๋ยวลูกค้าจะงงพิมพ์เป็นบรรทัดเดียวกันแล้วก็ปักหมุดใหม่นะครับผม All New D-Max 1.9 นะครับผมราคารถ 419,000 บาท มีการปรึกษากันนะครับน้องแอดมินไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยวผมรีวิวให้ลูกค้าต่อน้องแอดมินมือใหม่ ตัวรถสวยมากนะครับผมวันนี้ผมสตาร์ทเครื่องไว้อยู่นะครับเครื่องเงียบๆเลยรถสวยนะครับแล้วก็ ยางนะครับเป็นยางใหม่4เส้นนะครับ ยางเป็นยางดอกทางเรียบนะครับ ตัวนี้ปียางถ้าจำไม่ผิดจะเป็นปี22เลยนะครับผม ยางใหม่อันนี้คือยางใหม่เลยเราเบิกใหม่ให้ลูกค้าเลยนะครับ แล้วก็เลขไมล์เพียง 57,000 กว่ากิโลเท่านั้นนะครับ ตัวนี้เราใส่แม็ก liner ให้นะครับเพราะว่าตอนนี้รถไม่ได้มีแม็ก liner มานะครับ เสียงนุ่มๆเลย เสียงนุ่มๆเลยนะครับผมคันนี้เมื่อกี้ไอ้น้ำที่ออกมาคือตอนเขาล้างรถนะครับเขาเอาน้ำฉีดเข้าไปในท่อเฉยๆนะครับ คันนี้ควันไม่ดำนะครับไม่ต้องห่วงนะครับตำรวจไม่จับแน่นอนนะครับผม เดี๋ยวที่สำคัญนะครับผมจะบอกสำหรับรถคันนี้นะครับมีการโหลดมาเล็กน้อยเพื่อความสวยงามนะครับเดี๋ยวเราจะแจ้งลงเล่มให้ด้วยนะครับผมมาด้า4ประตูตัวใหม่ยังอยู่ไหมไปแล้วครับมาด้า4ประตูขายแล้วครับผมตอนนี้เราจะเหลือเป็นฟอร์ด4ประตูไททัน4ประตูนะครับผมนิสสัน NP 300นะครับผม ตัว 1.9 นะครับตัวใหม่ของเราขายไปแล้วนะครับผม ถ้าตัวใหม่ตอนนี้จะเป็นแคปนะครับผมมาใหม่คันหนึ่งเป็น All New BT 50 1.9 Cab นะครับตัวท็อปเลย ก็ วันนี้ฝากวัยรุ่น 1.9 ไว้พิจารณากันนะครับผมเลขไมล์ 57,000 กว่ากิโลนะครับผม กับราคาเล้าใจสุดๆเลยนะครับผม 419,000 บาทนะครับผมย้ำอีกทีนะครับฟรีประกันภัยชั้น1นะครับค่างวดเริ่มต้นเพียง 6,900 กว่าบาทเท่านั้นนะครับผม ฟรีค่าจัดค่าโอนนะครับแล้วก็ฟรีค่าใช้จ่ายทุกขั้นตอน รถอยู่ที่เต็นท์นะครับผมท่านใดสนใจจะเข้ามาดูนะครับสามารถทักแชท บอกแอดมินแล้วก็นัดหมายเข้ามาดูรถมาลองขับรถตัวจริงได้เลยนะครับผม สวยงามมากผมอยากให้ลูกค้าได้ไว้ใช้คันนี้ไมล์มัน 50,000 กว่ากิโลเท่านั้นนะครับแล้วรถสวยยางใหม่นะครับจัดทรงมาให้แบบนี้ถือว่าคุ้มสุดๆเลยนะครับผม โอเคนะครับก็ฝากไว้พิจารณากันด้วยนะครับผมวัยรุ่น 1.9 นะครับ 419,000 บาทค่างวด 6,900 กว่าบาทนะครับผมฟรีค่าใช้จ่ายทุกขั้นตอนนะครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับผม